สวัสดีค่ะทำคลิปแรนดอมให้ไพ่เล่าเรื่องคุณนะคะ อาจารย์เป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงให้ท่านนะคะ ขอตัดดูพลังงานไพ่ของท่านก่อนนะคะ อ่าไพ่หกไม้เท้าแล้วก็ไพ่เดอะมูนนะคะ พลังงานไพ่บอกว่าท่านเนี่ยยังมีความหวาดกลัว มีความกังวล มีความหวาดระแวงในใจอยู่นะคะอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่องานที่ทำอยู่ก็ได้ว่า สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหม มันจะไปถึงเป้าหมายที่ท่านต้องการหรือเปล่า เหมือนเป็นเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกความกังวลนะคะ หรือแม้กระทั่งความรักก็เหมือนกัน ท่านก็อาจจะ ยังคิดว่าเขาใช่คนที่ เอ่อจะอยู่กับท่านไปจนแก่เฒ่าไหม เป็นคนที่จะ คือช่วยเหลือเกื้อกูล support ท่านหรือเปล่า ก็เป็นสิ่งที่ท่านคิดนะคะไพ่ออกแบบนี้โอเค อาจารย์จะเปิดรายละเอียดทั้งหมดนะคะ อ่าพลังงานไพ่ขึ้นราชาเหรียญนะคะ แล้วก็ อัศวินถ้วยดวงท่านเนี่ยถือว่าอย่างน้อยแหละมีความมั่นคงแหละถ้าแบบนี้นะคะน่าจะมีหนึ่งฐานะมีอยู่มีกินมีความคิดความฝันที่ยังมีโครงการโปรเจกต์อะไรที่จะทำอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีงานเข้ามาตลอดมีงานเข้ามาออเดอร์ยอด ปังๆแบบ ร่ำรวยได้นะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีความคิดเชิงสร้างสรรค์มีโปรเจกต์โครงการเนี่ยบอกเลยว่าเจ็ดถ้วยกับ The Magician เป็นคนที่ ไอเดียเนี่ยนะคะสุดยอดเลยนะคะแล้ว ท่านจะทำอะไรที่มันแนวมุมที่มันต่าง ต่างจากคนอื่นนะคะท่านเป็นคนที่สามารถสร้าง อะไรสวยสดงดงามอะ วิจิตรเลิศหรูชนิดที่คนอื่นทำไม่ได้อะเนี่ยดวงท่านจะเป็นอย่างนั้น ท่านจึงมีความมั่นคงในตัวเองได้ เพราะท่านเป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่ง การแสดงออกทางสังคม หนึ่งวิสัยทัศน์ หรือสติปัญญาความรู้ความสามารถ การเจรจาการพูดคุยการวางตัวเนี่ยบอกเลยไพ่ออกมาดีเลิศ นะคะดีเลิศมากๆนะคะ ราชาไม้ท่านจะมี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ถึงแม้เดอะมูนอาจจะมีคนที่จะอิจฉาตาร้อนท่านบ้าง มีคนแบบคอยขัดแข้งขัดขาไม่เห็นด้วย มีคนคอยสกัด แต่นั่นแหละค่ะด้วยความดีแล้วก็ด้วยความสามารถด้วยผลงานเป็นที่ประจักษ์เนี่ยเห็นไหมคะจะต้องได้ข่าวดีได้การประกาศเปิดตัวนะคะเป็นแบบให้สังคมได้รับรู้มีชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตามีคนให้ก่อนการยอมรับเพราะฉะนั้นใครที่คิดไม่ดีหรืออิจฉาตาร้อนท่าน ปล่อยเข้าไปเถอะค่ะเขาไม่สามารถทำอะไรท่านได้เลยนะคะดวงท่าน perfect มาก หรือแม้กระทั่งความรักนะคะคนคนนี้ในที่สุดแล้วอ่ะเขาก็รู้แล้วว่าคนที่ดีกับเขาเหมาะสมกับเขาคนที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบผาสุก มีเอ่ออะไรกิจกรรมทำร่วมกันแล้วมันก่อเกิดความสำเร็จอืมนะคะได้รับการยอมรับเนี่ยเขารู้เลยว่ามีแค่ท่านเท่านั้นเพราะฉะนั้น Judgment การ return สองถ้วยการปรับความเข้าใจนะคะถ้ามีประเด็นปัญหาอะไรกัน ก็จะแก้ไขได้นะไพ่บอกงั้นนะคะโอเคเนี่ยไพ่ก็ขึ้นความรัก Lover นะคะสี่ไม้เนี่ยมั่นหมายแต่งงานถ้าท่านยังไม่ได้ ลงเอยกันแบบนั้นมีเกณฑ์ลงเอยแบบนี้นะคะมีเกณฑ์จะบอกรักมีเกณฑ์ที่จะใช้ชีวิตคู่สถาบันครอบครัวได้ไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ยื่นความรัก การขอความรักจากท่านก่อนเลยเนี่ย อ่าเขายื่นถ้วยมาละนะคะแล้วหกไม้เนี่ยในที่สุดพวกท่านก็ลงเอยกันด้วยดีอ่ะนะคะพร้อมที่จะไปต่อ ในการสร้างสรรค์ผลงานชีวิตความสุขร่วมกันเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยมันก็แปลว่าความรู้ความสามารถของท่านเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับ Lover จึงแปลในแง่ลูกค้า เขาเสน่หาเขาศรัทธาในตัวท่าน นะศรัทธาในความสามารถในผลงานเนี่ยท่านจึงมีลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆนั่นเองขอสรุปอีกสักห้าใบค่ะ ดวงท่านจะเป็นยังไงนะคะ ขึ้นราชินีไม้มั่นคงแน่นอนโอ้โหรวยรวยมากๆสิบเหรียญ จะกี่แสนกี่ล้านอ่าก็อยู่ที่พื้นดวงนะสามไม้แล้วก็สตาร์ ความสุขความสมหวังนะคะ ไพ่สองดาบเป็นคนที่คิดอ่านนั่นแหละเป็นคนที่มีโปรเจกต์เยอะต่อให้จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเงินตรามีทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ท่านก็ยังไม่ปิดกั้นตัวเองในการที่จะ เพิ่มพูนความรู้การต่อยอด เออนะคะในความก้าวหน้าเติบโตให้มันมากยิ่งขึ้นนะคะจะไม่ได้หยุดอยู่กับที่แน่นอนแบบนี้ต่อให้ร่ำรวยต่อให้มีเงินแล้วขออีกสักห้าใบนะห้าดาบท่านก็ยังมีไฟมีความทะเยอทะยานในการสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ให้เป็นที่ยอมรับแบบไม่คาดคิดคาดฝันเนาะ ดวงท่านเนี่ย มันบทจะแบบปังก็ปังมากๆเลยอะนะคะอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตอยู่ๆ ใครคิดร้ายไงเขาก็พังไปเองเขาก็ ถึงวาระของเขาไปเอง มันเหมือนดวงศัตรูดวงใครก็มาเทียบขั้นดวงท่านไม่ได้ มันมีพลังงานคอยสกัดออกไปให้ท่านอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะนำมาแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาดวงท่าน ทำให้ดวงท่านเนี่ย เกิดความสำเร็จไม่ว่าจะลงมือทำอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจการค้า ทำอะไรก็ตามมีแรงดวงเนี่ย Judgment กับ The Magician ช่วยเหลือลับๆอยู่นะคะเป็นดวงที่มีพลังบุญเยอะดวงหนึ่งเลยนะคะ ท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ จงเชื่อในเซนส์เชื่อใน จิตวิญญาณของท่าน ไม่ว่าท่านจะปรารถนาอะไร ท่านลงมือทำเถอะ ลงมือทำคือเจ็ดไม้นะคะ ไม่ใช่ว่านั่งคิดนั่งฝันอย่างเดียว The Moon คิดฝันเจ็ดถ้วยคิดฝัน แต่คิดฝันเพื่อสร้างสิ่งที่ฝันให้มันเกิดความสำเร็จนั่นแหละคือตัวท่านนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ